ค่ะ หลังจากที่เราเตรียมฐานข้อมูลต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อกำหนดของระบบเงินเดือน ค่าลดหย่อน อัตราภาษี ฐานข้อมูลของบริษัท ต่อไปนะคะ เป็นการบันทึกยอดเงินเดือนยกมาค่ะ ก่อนที่จะมาเริ่มใช้โปรแกรม Smartbiz Payroll นะคะ สมมุติว่ายอดเงินเดือนยกมาของเดือนมกรามีรายการของนางสาวสุขใจเก่งมากอยู่คนเดียวนะคะ คือมีเงินเดือน 50,000 บาท ถูกหักประกันสังคม 750 บาท และภาษีหักณที่จ่าย 3,000 บาทค่ะ เราจะเข้าไปบันทึกที่โปรแกรมกันนะคะ เข้ามาคลิกที่ไอคอนบันทึกเงินเดือนยกมาค่ะ จากนั้นก็ใส่เดือนค่ะ เดือนที่ยกมาคือเดือน 01/2558 ค่ะ แล้วก็คลิกโอเคที่ด้านล่างนะคะ เข้ามาแล้วจะยังไม่มีรายการเราก็กดปุ่ม F3 หรือคลิกที่ปุ่ม F3 ด้านบนค่ะ จากนั้นก็ใส่รหัสพนักงานค่ะ นางสาวสุขใจมีรหัสเป็น 01 นะคะ ส่วนด้านล่างค่ะเงินเดือนก็ 50,000 บาท โปรแกรมจะดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลมาให้อยู่แล้ว แล้วก็คำนวณเงินหักประกันสังคมให้ 750 บาท ส่วนที่เราต้องใส่คือภาษีหักณที่จ่าย 3,000 บาทค่ะ สำหรับการบันทึกยอดยกมาของนางสาวสุขใจก็มีเพียงเท่านี้นะคะ จากนั้นกดปุ่ม F10 บันทึกค่ะ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วก็ให้กดปุ่ม Escape เพื่อออกค่ะ เมื่อกลับมาที่หน้าจอของเงินเดือนยกมาก็จะมีรายการของนางสาวสุขใจเก่งมาก ให้กดปุ่ม Escape อีกครั้งหนึ่งเพื่อกลับมาเมนูหลักค่ะ สำหรับการบันทึกรายละเอียดของเงินเดือนยกมาของนางสาวสุขใจเก่งมากก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ